มาครับ บะหมี่ถ้วยร้อนของเราเสร็จแล้ว ร้อนจริงกินได้จริงครับทุกคน นี่ ดูเส้นครับเส้นก็สุก Hello YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมา ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับหรือว่ารีวิวก็ได้นะ เป็น Hotcup นะครับหรือบะหมี่ร้อนนั่นเอง ร้อนได้โดยที่ไม่ต้อง อย่างที่เขาคุยไว้เนาะ ร้อนเอง ร้อนเองได้โดยที่ไม่ต้องต้มไม่ต้องเวฟ ไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะครับผมเขาบอกนะ มีอยู่2รสชาตินะครับผม เป็น Black Shabu นะครับคือชาบูน้ำดำนะครับผม เนี่ยสโลแกนเขาบอกว่าร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะครับ ก็คือใช้น้ำเปล่าๆน้ำ ที่ไม่ใช่น้ำร้อนนั่นแหละพูดง่ายๆ ผมลองซื้อมา2รสชาตินะครับผมรสชาติ เป็น Black Shabu ชาบูน้ำดำกับแจ่วฮ้อนนะครับผม นี่เป็นแจ่วฮ้อนนะครับผมถ้วยร้อน แจ่วฮ้อนแซ่บๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับร้อนเองได้โดยที่ไม่ต้องเติมก็เหมือนกันแหละ อันเดียวกัน นะ วิธีทำเขาก็บอก อยู่ข้างๆถ้วยนี่เองเนาะ ว่าให้แยกออกมาแล้วก็แกะถุงนู่นนี่นั่นเติมน้ำธรรมดาเข้าไป แล้วก็รอประมาณ แกะถุงบะหมี่แล้วก็ถุงเครื่องปรุงอะไรต่างๆแล้วก็ เติมน้ำเปล่าๆเย็นๆลงไปน้ำที่ไม่ใช่น้ำร้อน รอประมาณ 5-10 นาทีแล้วก็ enjoy นะครับกินได้ผมจะลองเจ้านี้แล้วกัน ลองเป็นเจ้า Black Shabu ถ้วยดำนี้แล้วกันนะทุกคน คล้ายๆกัน จะใช้ระบบเดียวกันแล้วเนาะ คือฝามันนะ ฝามัน แล้วก็ให้ ช้อนส้อมมาด้วย นะครับ ครับช้อนส้อมด้วยหนึ่งคู่ เขาเครื่องปรุง ก็มีนะครับมี นี่แบบแห้งๆ เขาบอกว่าให้แกะไอ้นี่แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไป เอาหม้อนี้ออกมานะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย นี่เขาให้ฉีกซองนี้เข้าไป นะครับฉีกซองนี้ก็ออก แล้วก็เติมน้ำเข้าไปให้มันครับคนถ้วย แต่เดี๋ยวผมจะ แกะพวกนี้ก่อน นะครับ ใส่เครื่องปรุงลงไป เฮ็ดให้เขาตากแห้ง สดอะไรก็ไม่รู้ดำๆพิเศษหน่อย ผมมีเนื้อ หั่นซอยนะครับใส่ลงไป นะเพิ่มความอร่อยก็ไม่รู้มันจะสุกหรือเปล่า เยอะไปไหมเนี่ย เนื้อที่ผมกินชาบูวันก่อนที่มันเหลือๆใส่ลงไป ใส่พวกนี้แหละผมตะกะครับผม ผมเป็นโพงเนื้อ ชอบกินเนื้อเป็นที่หนึ่งครับ ปอบซีนพี่น้อง <laughs> นะ แล้วทีนี้เขาให้ทำไง ทีนี้เขาให้ น้ำเปล่ามานะครับน้ำเปล่า น้ำเปล่าน้ำเย็นๆนี่แหละไม่ใช่น้ำร้อนอะไรเลย เขาให้แกะไอ้นี่นะครับผมทีนี้เอาออกก่อน อย่ามันเบื่อพี่น้อง อย่าเป็นสารเคมี นี่เขาให้แกะไอ้นี่แล้วก็เอาลงนี้ ลงหม้อเนี่ย คุ้นๆไหมครับ <laughs> ผมไม่อยากพูดครับ นะ แผ่นมันเหมือนอะไรสักอย่างคุ้นๆไหมคุณผู้หญิง <laughs> พูดเอาซะไม่อยากกินเลยเนาะ นะครับเขาให้บอกนี่เติมน้ำให้มันประมาณเท่านี้เขาบอก ให้มัน เพียงรูตูดแล้วก็เอา หม้อของเราลงไปแล้วก็ปิดฝา ทุกคน ไอ้ควายเอ้ยลืมเติมน้ำลงไปครับพี่น้อง ผมนี่บ้าจริงๆ ลืมเติมน้ำลงไปตรงนี้ ไหม้หมดแล้วมั้ง สะเงอะอะไรพี่น้อง โอ้ยบ้านนอกบ้านนอก เติมแต่น้ำที่มันทำความร้อนแต่สุกนะเนี่ยเห็นไหม เนื้อนี่สุก ลืมครับไอ้บ้า ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า เติมก็ไปเติมใส่แต่ ที่มันทำความร้อนแต่ไม่เติมใส่บะหมี่ไอ้บ้าเอ้ย สมองไปหมดแล้วกู ไม่น่าละลืมอะไรวะลืมอะไรวะ นึกอยู่ <laughs> ตบหัวตัวเองสักทีไว้เนี่ย สมองเหล่าแดกหมดแล้วนะครับผม ไอ้ควาย มึงจะได้กินไหมเนี่ยน้ำไม่ใส่นะ ดีนะที่มันไม่ไหม้เนาะ ทุกคนเอารอต่อ ครับ10 นาทีผ่านไปนะ แกะดูโอ้ร้อนร้อนร้อนครับร้อนร้อนร้อน ว้าว โอ้ว้าว พระเจ้าจอร์จให้ตายสิโลล่า มันน่ากินอะไรอย่างนี้อ่ะ นะครับ สมคำล่ำลือครับ ไม่ต้องใส่น้ำร้อนก็กินได้ ไม่ต้องเติมน้ำร้อนไม่ต้องต้มไม่ต้องเวฟนะครับ อะไรทั้งสิ้น <laughs> แต่ผมดันลืมใส่น้ำครับไอ้งั่งลืมใส่น้ำนะครับผม เดี๋ยว ชิมเบิงน้ำซุปเบิงฮ้อนบ่ โอ้ฮ้อนพี่น้องฮ้อน แซ่บคักบักซีนซุกบ่ซีนผมใส่ลงไปเนี่ย งาบเขาให้ สุดยอด มาครับ บะหมี่ถ้วยร้อนของเราเสร็จแล้ว ร้อนจริงกินได้จริงครับทุกคน นี่ ดูเส้นครับเส้นก็สุก ไหนเห็ดดูสิ เห็ดสุกไหม เห็ดขอนดอกบ่ นี่ครับถ้วย จับไม่ได้ครับมันร้อน อาจารย์ ต้องหาที่รอง อาจารย์ลอง ถ้าจับแล้วมันจะร้อน สมคำล่ำลือครับ บะหมี่ที่ไม่ต้องต้มไม่ต้องง้อน้ำร้อน ไม่ต้องง้อไฟนะครับไม่ต้องง้ออะไรทั้งสิ้น มีแค่น้ำเปล่าๆใส่ก็ สามารถต้มบะหมี่กินได้แล้วนะครับ ง่ายไหม ยุคปัจจุบันนี้ง่ายขึ้นนะทุกคนเนาะ ยุคไฮเทคนะยุคปัจจุบันนี้ ผมว่าเจ้านี่มันเหมาะสำหรับพวกที่ ชอบไป ตั้งแคมป์ ไปเดินป่า ไปกางเต็นท์นอน หรืออะไรก็แล้วแต่ ทหารเหมาะนะครับ ไม่มีเวลา จะมาหุงหาอาหารแค่เทน้ำใส่ก็เสร็จรอ10 นาทีก็กินได้ ถ้ายุคสมัยสงครามนะ ที่เขาห้ามก่อไฟไงเดี๋ยว ข้าศึกเขาจะ หาที่กัดเราเจอ ไม่จำเป็นต้องก่อไฟครับไม่ง้อไฟด้วย นะครับมีน้ำกูก็แอบกินที่ บังเกอร์อย่างสบายใจเฉิบนะครับ มีบะหมี่ร้อนๆให้ซดนะครับโดยที่ไม่ต้องก่อไฟหรือ มีน้ำร้อนให้ยุ่งยากนะครับผม น้ำเย็น น้ำธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะมีเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ